มาล้างเห็ดบัดนี้ได้ได้หม้อแกงหนึงพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อนึง ย่างไปเบิ่งบ้างมันห้อง ไปเพราะว่า พอเห็ดนะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง ของกินเฮามานี่ หลอดไป แกงปลากังกับเห็ดโพดเลย ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกุศลสบายดียามเช้าๆพี่น้องเช้าๆไปเลยแหละสิบโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราเดินทางมา เดินทางเข้าป่าแหละแต่ว่ามาฮอดบ้านเกษตรนะเราท่าทีมงานอยู่นี่นะ พันทองสาถือว่ารอบนี้ไปนำกันอยู่สองคน เมาไก่เพิ่นยังไม่ได้ไปเพราะว่า เพิ่นยังทันได้กล้องพี่น้องก็เลยไม่ได้ไปนะ เราก็เลยไปก่อนกับพันทองสา เดินทางมาฮอดบ้านเกษตรตอนท่าพันทองสานะ เขิงเราก็ คือเก่าขี่รถจักรมา แต่ว่าอากาศในช่วงนี้ ตกมาเมื่อนี้ครึ้มครึ้มมีฝนนำ จักสิเจอ พายุก็จักแหละขึ้นรอบนี้ก็ได้ อ๋อในพานทองสามาเลยพี่น้องพอดีท่าเป็นชั่วโมงบ่าย ทางเนี้ยเพิ่นว่า เดินทางต่อบัดนี้ พอละพบกันอยู่เทิงพอละพี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาฮอดเซแล้วก็มีอีทีมงานหนึ่งข้ามอยู่พี่น้องเขาเจ้าข้ามแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ในผ่านมันก็ ไป นี่เรากันเองสลิงเราเครื่องห้ามคือเก่าพี่น้อง ทีมงานหนึ่งก็รถไถมาฮอดแล้ว ไถก็เอาลงมาเลย เอารถในผ่านไปวันนี้เอารถเฮาห้ามไปแล้ว มีทีมงานดึง ซอยนะ เรียบร้อยนะรถในผ่าน นี่ยับมามัดทั้งพี่เฮ้ยตูดมามัดทั้งพี่เลยอิ้วเข้าไปหลายๆโลดได้บ่ซ้ำนะ คุ้งบ่คุ้งแล้ว เอาจุดเข่งโลด อยู่ละบ่อยู่ละพ่อ โอ้รถในพานได้เลิงเลย บ่จมเลย เออท่าลัดเอาโลดบัดนี้ ท่าลัดเอาโลดบัดนี้ เออ ฮะลอยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ตัวลงดึงไปพุ่นมันความที่
เอาชุกขึ้นไว้เก็บหัน เลยมาเลย ไปเลย ซิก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 มันแน่ แกว่งโหมันเลย เออ ไปเลยบัด ตะคัด <laughs> ถือว่าไปเมื่อนี้นี่มีอยู่สองทีม
ไป
ทีมหนึ่งนี่ข้ามไปก่อนแล้ว
ทางอ่า
ยังอีกทีมหนึ่งแล้วก็เป็นสามทางเฮาไว้
ทางกระชุกก็ได้ค่าน้ำคือดีบ่
แต่เฮาในช่องคนแต่ว่าโชคดีได้มาเจอทีมงาน
เออค่าอยู่ อ่ะมันกว้างตัวนะ
เอารถห้ามช่วย
มันยาวมันลงเลาะ
เฮาก็สิ ช่วยทีมงานเอารถข้ามเสียก่อนนะ
ทางเชขึ้นไปเลยจะได้โง่ เออ
จัง
อย่างเงี้ยเนาะ
พากันไป
แสดงว่ายามนี้นี่ขึ้นป่าทางนี้นี่คนไปช่วยขึ้นเนาะ
เอาเลยมาเลย
อันนี้นี่มันเลย
อันดี มันบ่ยานดอก เอาละดึงดึงเอาเลย ลงไปยังไงทำ มันมีผู้ดึงไงมันชอบคนมันดึงไม่ได้นะ
โอ้ย
ลงไปยังแหละนะ
มัน
โอ้ย ชอบคนมันดึงนะมาดึงพี่
โอ้ยเลย
ขึ้นมาดึงอยู่เทิงพี่
เพราะว่าต้น ว่าไฟจะกูต้นว่า บุราพื้นจิกนี่จะอะไร
เห็นไหม
โอ้ย
ดึงอยู่ขึ้นมาดึงพี่
นี่ จิกนี่มันบ่ไหลนั่น ขวางเลยที่แล้วขวางเลย
เออมันไหลไปนั่นแหละมันปีนดอก
มัน
เอามา
มันขึ้นแล้ว
เอา
เออ เอาลง
เฮากับมีนั่นแล้วเฮาเป้าออกมานะ
มันถึงเลยเขาหรอ แกะแล้วแกะอันตรายอ่ะ
แกแล้วมันไหลออกแกเอาแล้ว มันเฮาช่ำนั้นแหละมันได้ช่ำนั้นแหละมันเฮาเต็มเต็มกว่านั้น
ปั้นตีนขึ้น
บอกแกเห่ามันแล้วก็โง่เห่าแล้วก็ปั้นขึ้นเลยแบบนี้ แต่ว่าเชื้อเชื้อนี้บอกแกเลย
มีหลังขาดนะ โอ้สี่เกลือ โอ้เข้าห้อง ไม่ไว้ ขาเมื่อ
เบรกได้อยู่บ่รถนะ ฮะได้อยู่เบรกไว้เลย
มัน คือลีน
ติดรถติดรถเจ้านะติดรถ
แกะแล้วมันสึก
แกแกรถเสือนี่ แก อ่ะ
หมูขับมืออยู่นู่นไปบ่
อืมไปใช่
คนดึงมีพ่อมีทองมันนะดึงแท้ดึงมาเลย
เออคนคนแล้วดึงมาเลยมันก็มีอ้อนทั้งเชิง โอ้จะปลาเคิงเช่นนี้ก็ดีแล้วเนี่ยเนาะ รถจักรเข้าเลยเลยชิงข้างนี้ เอา ไอ้ เฮ้ย อาฮู โอ้ย อ่าลืมทิมเขิงจะรถขึ้นไปเลย อะโก้ย
เอาเครื่องกันเนาะ แค่นี้
<laughs> ลืม ฮะโอ้ย มวย เอาขึ้นได้หมดแล้วล่ะวันนี้ยังเขารถจักรนี่แหละมันมีปัญหาเรื่องรถจักรก็คิดว่า แกเชื่อก่อน มีคือขี้มันเนาะ <laughs> มันขี้เฮามันคือขี้มันเนาะ <laughs> เอาเครื่องก็ไปน้อง เอา เรียบร้อยน้อยแปลงได้แล้วล่ะ พอดีนำเข้าไปเต็มเลยกระบิวมัน โชคในมานขนาดน้อยผ่านเนาะ ได้หมูตลอด
ได้อยู่ได้
บัดไปกับทีมงาน บ่ได้พออย่างเลย <laughs> บัดไปกับทีมงานแล้วหมานแล้ว
เออยังละมานยังละมาน
<coughs> ถ้าเบิ่งนี่นะสองคนเอารอบนี้ มันจะได้จับแจ้วเลยจะได้กินเลยแต่ว่าทีมงานขึ้นป่าลายพี่น้อง สองคันรถไฟแล้วขึ้นไปแต่อยู่ก็อยู่แถวจุดเดียวกันซ้ำ จากที่แนวเลยและจากไฟที่โชคมานเท่านั้นละ ไปเดินทางต่อพี่น้องไปเลย เดินทางมาฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ นี่ละพักจุดใหม่ แต่ว่าเขตแถวเก่าที่เราเคยพัก นี่พักอยู่นี่ อยู่นี่จะมีเขาจะมาพักอยู่แต่บ้านนั่นกกตองมาพักอยู่นี่ เดี๋ยวเขาก็จะพักอยู่นี่แหละ จุดคำเนาะอ๋อ พอดีขึ้นมาฮะเนี่ยรถในพานเพิ่น เพย แกน แกนสเตอร์มันมันหมดแกนสเตอร์ตัวสเตอร์น้อยนะ ก็ได้เอาเวนห้องเอามันก็ เอา ถือว่ามาฮอด เอามาฮอดแล้วก็หาดังฟืนดังไฟไว้พี่น้อง เดี๋ยวปั้นข้าวก่อนนะจังไปหาเลาะ พักอยู่นี่เหมาะเลยมอง สองคนเอา ในพานเพิ่งยังไปตั้งน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งบอนตั้งน้ำก่อน หลังจากที่ปั้นข้าวเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิเตรียมตัวไปหาลัดแรงนะ พุ่นละสิเลาะขึ้นถึงพุ่นละ ไปแล้วก็การมาเลยครับในพานสองคนนะ ไปได้เวลาไปหากินตอนแรกพี่น้อง <coughs> ขึ้นมาก็ยังไม่ได้ พอเพลอพอเจวร้อนก่อนหล่น แกกวานเลาะมาเลยนะไปกับนายพรานสองคน เลาะไปเรื่อยๆเริ่มค่ำแล้ว เจออยู่ห้อยหมู เลาะทางเลย พอตัวห้อยนะ เธอห้อยยีบนี่ห้อยน้อยห้อยใหญ่นะ เลาะไปเลาะมา โอ้หมูด่าน เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง มาวันนี้ก็เจอหมูกัน ประมาณห้าหกตัว แต่นี่รถนี่ บอนที่เราเจอเอาก้อนนี่รถเห็นนอนเลนเอาไปปุ๊บ ตัวเอาไปนี่เด้อ เดี๋ยวจะอ้อมไปพี่ เดี๋ยวจะลัด นี่ก็ลัดหมูรถ ในผ่านเข้าไปทางผู้ บ่เจอกันเลยบัดนี้ เดี๋ยวจะเลาะอ้อมอ้อมไปเดี๋ยวนี้ แต่กกบกนี่มันดุดขนาดเลยหมู พอเท่าดุดใหม่ๆเลย มันมีกกบกสองกกนะแต่ว่า บักบกเป็นทันได้ล้นดอก ดุดหากิน เจอในผ่านไปอยู่ดี ไปทางไหน เดินเข้ามาพี่ เลาะออกมาฮอดด่านเลยพี่น้องเจอหมูสองเธอเลยมื้อนี้นะ เลาะมาฮอดทางหันเจออีก แบบต่างคนต่างเจออะนะเจอมันมันเฮาเยิงไฟแล้วมันตื่นเฮาก่อนนะ แล้วก็ในพรานเพิ่นเจอเจอฟานนำ แต่ก็ไม่ได้ยิงเพิ่นมันเฮาไปอยู่นำกันกับหมูเลย หมูนี่ยังอยู่ดอนตัวนี้คือเก่านะ แต่เฮาเวนอ้อมเลย บ่เจอมัน มันเฮาไปฟานก็ตื่นแล้วก็เฮาไปหันเฮาไปนำกันเลย ตอนนี้ เฮาเจอหมู ตัวที่สองนี้ พอดีเฮาแยกกันกับนายพรานนะพอดีเฮาเลาะออกมาพี่ นายพรานเลาะเลาะตามแง่นั้นลงไปนะ เสียดายนะเจอสองเธอแล้วมื้อนี้นะ เลาะกลับมาฮอดที่พักแล้วพี่น้อง พอดีโคมไฟหมดก่อนนะเลย ย่างออกมาก่อนเลย ว่านายพรานเพิ่น จักจะเพิ่นจะการไปฮอดทางเลอแล้วพอดีแยกกันไปแล้วก็พอดีไฟโคมเฮาหมดแล้วก็เลยออกมาก่อนนะ มาฮอดบ่อนแล้ว บ่ได้พอ พอมันพอได้แต่พอนี่แม่นไม่พอ บ่ได้ยิงมัน แล้วดังไฟป่าไว้ <coughs> บัดนี้ก็สิได้หาพักผ่อนนะ ถ้าเบิ่งในผ่านมาพู้นแหละจักเพิ่นสิได้ไปเลยดอก เอาในผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยไปได้ ได้แต่ขีดได้แต่ปลา
บ่ อืมพอ พอแต่หัวแรงพุ่น พออีกฉบับนี้นะการเขตการ
อืม
ปากกั้งในบ้านนี่มีหลายนะ
พอได้กินเนาะ ไปมีแนวกินนะ
พอได้อายุ พอได้ต่ออายุการใช้งาน
ต้องห่วงไป เห็นแล้วแนวกินนะย่างไปเมื่อกี้นี้
สิเลอสิเลอ
นี่นี่
เออหลายตึบบ่
บุด
นี่
เว้าในนั้นโลด
ได้การ
เห็ดโป๊ะพี่น้องเอ้ยย่างไปเมื่อกี้ที่เขาว่าข่าวสลามีเห็ดโป๊ะ มาเตอะเอาหลาย ผู้ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องผู้ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ เห็ดโป๊ะนะ โอ้ ลามไปจนฮอดผู้ มีเบิดเลยแถวนี้ นี่นี่แหละหาเลง เด็ดเอาโลดจังบ่ได้ล้างหลาย เปื่อยทิ่มก็พอแห้ง บักหลายนะ อ่ะนั่นน่ะมันมีเงินนะโอ้ ไม่ได้หมูก็ได้กินเห็ดนี่แหละ ยังทันถึงเวลามันหมูก็ เปื่อยเบิดหลายไปนะมีเบิดแถว
แม่นยัง ไม่รับเลย
นี่
น้ำมา
นะมาล้างเห็ดบัดนี้ได้ได้หม้อแกงหนึงพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อนึง ย่างไปเบิ่งบ้างมันฮ้อง ไปพอ พอเห็ดนะ
ล้างล้างบัด เห็ดอันนี้เป็นแต่แซ่บได้เห็ดดีเนาะ
อืม
เห็ดดับ
ใส่อันนี้เลย เดี๋ยวมากันไว้ก่อน
ชุดเลย บนล้างเห็ด น้ำบักมันง่าย ชุดครับ
ฉันสิกิน พอหมูก็ไม่ได้ยิงเนาะไอ้พาน มันพอเฮาก่อนใช่ไหม
มัน บ่ขนาดเห็ดมันก้อนนั่น
อืม
บางที
อืม
อันนี้มันตื้นแล้วมันระวังนะ
มันเฮาเฮาไปนำมันระวังโตเลย โอ้เจอฟานนี่เฮาไปหันกัน
เอาไปไม่ยังไฟเลยได้
มุนเอาไปเลย
บ่เลย เอาไปเลยเด้ จะน้อยหนึ่งผ่อน
ปุดไปเลย
จวดผู้เจ้าบุบบุบบุบไป โอ้บัดนั้นยังไฟหาแล้วบัดนี้ เสียตามันเห็นจับปะนี่ ว่านไปว่านมาดงนั้นพอรถผ่านนะ
อืม
การตามดงลบไปลบมามันก็เวียนมาพอ พอไป แต่แห้งมันยินชิงแล้วมันปุ๊บ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องไปบัดไปเก่ง
เอาเวลาเบิ้ง
แกงเชื่อมนึงเลย เอาสิบปลายนาทีผ่านไปก็ถือว่า ได้ยินเสียงละก็จะได้กินละ เด้ เฮาคิดว่าสิบ่ได้กินเพลเลยเด้อมื้อนี้นะ เพิ่นได้เห็ดโปะมาแกกับป่าได้หน่อยนึงแกงชื่อนำกันเลย นะ อีกสักหน่อย นี่เรียบร้อยพี่น้อง ของกินเฮามื้อนี้ หลอดไป แกงปลากังกับเห็ดโปะเลย จางบ่ มาพี่น้องกินข้าวกัน หลอดไปมื้อนี้ อืม พอกินอยู่ น้ำอ่อนครับ น้ำก็ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพี่น้องอิ่ม แล้วไปมื้อนี้ ยังมื้ออื่นบัดนี้ แต่ว่าของกินยังเหลืออยู่พอดีกับเขาเนอะเขากับพอดีกินมื้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในมื้ออื่นบ๊ายบายพี่น้อง